บายเด็ก บ๊ายบาย <laughs> ดกนะเพื่อนนะ
อืม เฮ้ย
ทั้งทางเลย
เล็กกิ้งยังไม่ใหญ่นะ
ใช่แล้วพวกก็จองหมดแล้วอ่ะ
อ่า
ไม่ทันพวกเลยโอ้
ไม่กล้าตดแรงเลย ไล่ตามเลย เห็นไม่ตามมือดี เฮ้ยจับอะไรล่ะ
มาจับเลย
จับว่าทำไมอ่ะ
เข็นไหม
หายแล้ว
เข็นไหม
แล้วก็ล่างยี่โต๊ะยี่นั่นแหละครับ ลากจาก เลขหนึ่ง
โอเคนะ เดี๋ยวผมโอนฝากโอนตังไปให้นะ
ลงมา ตรงๆอ่ะ
ครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องบางครั้งหนึ่งครับวันนี้ ภารกิจไปเก็บช่องนะครับวันนี้ก็ เอามอเตอร์ไซค์ นะครับไปกันวันนี้ ไปกัน6 นายนะครับมอเตอร์ไซค์ นะครับเมื่อเช้ามาก็ ฝนตกเปียกหมดทั้งตัวเลยนะครับ นี่ก็หยุดแล้วแต่ก็เริ่มตกปล่อยๆแล้วนะครับ มาช่วงจังหวะพายุเข้าพอดี อ่ะ ก็เดี๋ยว เรื่อยๆนะนะไปเรื่อยๆก็วันนี้จะไปนอนที่ฐานทหารพรานนะครับเพราะว่าช่องที่เราจะไปเก็บอยู่บริเวณนั้นนะครับแต่วันนี้ก็น่าจะยังเพราะว่า เดินทางอีกไกลครับเพราะทางลำบากนะครับ ใน เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นเส้นทางที่ ผมและเพื่อนจะไปกันนะครับเพราะบางช่วงอาจจะต้อง เข็นต้องอะไรกันบ้างหน่อยนะครับวันนี้ ไปเรื่อยๆครับ ฝากเพื่อนๆติดตามและให้กำลังใจ เจ้าหน้าที่ และฝากตามช่องบางหนึ่งด้วยนะครับครับ
ไม่กล้าตดแรงเลย ไล่ตามเลย เห็นไม่ตามมือดี
อ๋อถึงแค่นี้พ่อคุณกัน
มีใจบ้าง
ไม่เอาอย่างที่ของเขตมาเลยถึงใหญ่
รถแม่ง กลายเป็นโซ ไม่ไหว
ตลอดเส้นทางก็จะ มีแต่ภูเขานะครับ แล้วก็จะมีลำธาร นะครับอยู่ ชายๆเนี่ยนะครับแถวตรงห้วยข้างหน้านะครับจะเป็นโค้งน้ำนะเพื่อนออนนะ
ครับ
ก็เดี๋ยวข้างหน้าก็จะเป็นฝาย นะครับ ฝายนักท่องเที่ยวก็ชอบเข้ามาเส้นนี้นะครับ ก็ แจ้งว่าจริงๆเข้า มันจะเป็นพื้นที่เขตรักษาพันธุ์นะครับ ไม่อนุญาตนะครับ ให้เฉพาะ ชาวบ้านนะครับชาวบ้านในพื้นที่เข้ามา ส่วนท่านใดเห็นคลิปนี้ก็ นะครับฝากแจ้งเตือน เพื่อนด้วยนะครับ ว่าตรงนี้ ไม่อนุญาตให้เข้ามานะครับ อยู่ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์นะครับ จะเข้ามาต้องได้รับการขออนุญาตก่อนนะครับ จาก เจ้าหน้าที่นะครับทำหนังสือขอเข้ามา ภายในสถานที่นะครับ นี่จะเป็นฝายน้ำล้นเลย นี่ก็จะเป็นภูเขานะครับ นักท่องเที่ยวก็ชอบมากันบริเวณนี้นะครับ เราก็ห้ามนะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ตรงนี้อาจจะแปลกใจนิดนึงเอ๊ะทำไม วันนี้ไม่เดินใช้มอเตอร์ไซค์ นะครับวันนี้รถ มาส่งไม่ได้นะครับรถติดธุระ นะครับก็เลย ใช้มอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็ช่องที่เก็บก็ สามารถมอเตอร์ไซค์ไปจอดที่แล้วก็เดินไปตามจุดที่ผมจะต้องไปเก็บช่องกันได้นะครับ เสียวแวบเลย โอเค
เฮ้ยจับเลยละ
รถดับเลย
จับว่าทำไงอะ
เห็นไหม
หายแล้ว
เห็นไหม นี่ครับก็ถึงที่หมู่บ้านละ นี่จะเป็นสนามฟุตบอล นี่แหละเข้ามาในหมู่บ้าน สุดท้ายของ พื้นที่ชายแดนแล้วนะ หมู่บ้านสุดท้ายแล้วนะครับ
ฝากรถพี่ก่อน
สตาร์ทไม่ติด
ก็เกียร์มันโดนน้ำมาดิ
ค่อยๆไป เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกัน ที่ไหนนะวะในโรงเรียนใช่ไหมโรงเรียนเก่า
โรงเรียนเก่า
นะ เป็นศูนย์เด็กเล็กว่ะ
ใช่
มาก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้ ไม่ได้สอนแล้วนะครับ พอเด็กๆย้ายลงไปอยู่ข้างล่างหมดละไปเรียนด้านล่างนะ เนี่ยนะครับเด็กศูนย์เด็กเล็ก ตรงนี้เมื่อก่อนก็จะมีคนมา บริจาคของบ่อยแต่เดี๋ยวนี้เราก็ห้ามละ อ๋อนี่ แต่เราจะพักกันตรงนี้นะครับ โอเค
เป็นอะไรกูโดนน้ำดำเนี่ย ฮะ แล้วสตาร์ททิ้งไว้ไหม สตาร์ททิ้งไว้แป๊บไหม
แต่เราก็พักเที่ยงเราจะพักกันตรงนี้นะครับ บ่ายแล้วก็ออกเดินทางต่อ
รองเท้าขึ้นมา
กินข้าวตรงนี้
เยอะนะเจ้าเยอะ
กูพี่เดี๋ยวกูคุยอยู่ข้างหลัง ให้ปอดด้วย ไอ้สอนทำนี้ผมนี้
เปิดไป เปิดนี้แหละ
ใครว่าใครใคร ใคร
รู้เหรอ
ใครว่า
โอ้ย
ระวังนะ
เอ๊ะ
เที่ยงนี้ก็
มีอะไรนะ
อุ่นอยู่เลย
กินข้าวก่อนนะครับ
ผัดอะไรนะ
อะไร
หลังจากที่เรา
ปลากระทิง ปลากระทิง ปลากระทิงปลากระทิงไฟฟ้าเหรอ
ไปรถนะครับลาดตระเวนก็จะอยู่ด้านนอกนะ
ว่าปลากระทิงไฟฟ้าแน่เลย
อะไรล่ะ
อะไร อะไร
เรากินข้าวกันนะครับเดี๋ยวบ่ายเดินทางกันต่อ
มันปลาไหลอะไรล่ะ
มันจะไล่ไหมวะนั่นแหละ
เมื่อไหร่มันเข้าค่าย
ไม่ได้ปลายิมเหรอ
ไม่ใช่เอาคุณมีไปยิ้มไม่แก้ไปยิ้มอ่ะเหรอ
ก็ไปยิ้มก็ไปยิ้มเหมือนกัน
เหรอ
แต่มันไม่ใช่ปลาไอ้นี่
อ๋อนี่ปุ้มปุ้ยนี่วะไอ้เหี้ย
อ๋อมันไม่ยิ้ม
ปุ้ย
ไม่ใช่ปุ้มปุ้ยหวาน
อ๋อมันไม่ยิ้มใช่ไหม
ไม่ใช่บอลปุ้มปุ้ยนี่วะนี่ปลายิ้ม โอ้งั้นกูไม่เอามาละไอ้เหี้ย
อันนี้ปลาไหลเหรอ
เดี๋ยวจะแซวว่าไส้เดือนไหมมา
ปลาไหลนี่ก็ต้องแยกกับข้างหลังอีก
ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นเลย
แยกแล้ว
แรด
เดี๋ยวที่สี่
ตรงกลางเนี่ย
จุดสี่ปั๊บว่า
ครับงั้นก็ขอกินข้าวก่อนนะครับ ตอนบ่ายค่อยว่ากัน
ก็เป็นโคศกอีก อ่ะพลังช่างหนักช่องกิ้งเลยเป็นไง โอ้เอมมี่เลยเออเลย
ครับตอนนี้ก็หลังจากเราพักเรียบร้อยแล้วเราก็จะออกเดินทางกันต่อนะครับช่วงบ่ายนะครับ
ผมไม่รู้จัก
ก็วันนี้ก็สบายๆครับมอเตอร์ไซค์ ครับเดินทางครับ ไปครับ ท้ายของชายแดนแล้วนะครับ
นี่พวกเขาไว้ร้านค้าไว้
หืม
เขาแวะร้านค้ากันไหม
อ๋อจะไปร้านค้า ข้างนอกอะไรพวกนี้ โอ้ใช่ ข้างในไม่ยิ่งเละไปหรอวะ
เละดิ
นะ
ไปรอนู่นกันนะไล่ไปเนี่ยสูงอ่ะ
อ่ะเนี่ยตรงนี้พอไม่มัน ตรงนี้ไม่ได้
ไม้นะไม้
เนี่ยตรงแย่ไอ้ตรงกระต๊อบอะไรตรงนี้ เนี่ย มีคนมาทำกระต๊อบ ที่พัก อยู่ติดธรรมชาติเลย โอ้โห มันเอาอะไรกัน ใจเย็นใจเย็น โอ้ย อึ๊บ ไปอ่ะ ไปไหนกันวะ เราก็จะรอ
เย็น
ชุดหลังนะครับ ตรงนี้ก่อน
รถไม่เข้ามา
โอ้เนี่ยทุเรียน มีคนมาจองครับเนี่ยทุเรียน
มีจองหมดแล้วครับ
โอ้ เดี๋ยว พาเพื่อนดูทุเรียนนะครับ นี่ครับ อยู่ติด ไล่เลย
นี่นะ
ติดทางเลย เพื่อนน็อตดูดิ
โอ้ลูกใหญ่ดูอ่ะชมดิปึ้งเลยดูดิโอ้โห
โอ้โหหลายลูกเลย
วิ่งมีจองเลย
จองแล้วนี่
อันนี้ไม่ได้ปลูกอันนี้ขึ้นเองเลย
ปลูกเองครับ
ปลูกเองนะครับโอ้
ครับใช้เม็ดปลูกครับ
ดินดีดินดีมาก
ไม่มีเม็ดใช่ป่ะ
ครับใช้เม็ดครับ
ไม่มีกันไม่มี ตัดกิ่ง
ไม่มีครับ
ไม่มีไง
หา
ไม่มีไง
ประมาณ
นี่นะครับทุเรียน
ปีกว่าแล้ว
สวนผึ้ง
เฮ้ยมันอยากมันทิ้งดิ
ดกมากเลยเพียบเลย
โอ้ซาดูโอ้
มีหลายลูกเลย
งามด้วยคนนี้ด้วย
จะมีเงาะอ่อนนี่ก็ ต้นนี้อีกต้นนี่ลืมดูไป
ไม่มี
เนี่ยแต่ไม่มีลูกอ่ะ
มันลุกหมดแล้วครับ
อ๋ออันนี้ขายไปแล้วใช่ไหมครับ
ขายหมดแล้วครับ
โอ้โห
เฮ้ย
ต้นใหญ่นะเพื่อนน็อต
นี่ให้จอนี่ตะกิโลจ้าเหรอ
ชามีให้จอนี้
เพื่อนน็อต
พ่อจะทิ้ง
เพื่อนน็อตเอาใส่ปืนให้ผมดูดิ
ฮะ
เดี๋ยวมันลดใส่ปืน
ไหนอะไร
ต้นใหญ่
ไอ้ต้นนี้อาซาอากเหรอ
อือหือ
กระบ้าประมาณ800-900
โอ้โหเยอะ
800 900 ลูก
เพราะ
นี่ก็จะเป็นลำธารที่มาจากเขานะครับอีกเส้นหนึ่ง ปลูกอะไรก็งามหมดมีเงาะทุเรียน
800 900ลูก
จะมาแล้ว
นี่ลูกนี้ไว้ที่ร่างเลย ตอนเนี้ย
เยอะ เดี๋ยวคืนนี้นะ
นี่ขนาดเป็นซีกเดียวนะ ใช่
บ๊ายบายเด็กบ๊ายบาย <laughs> ดกนะเพื่อนนะ
อืม นี่
ข้างทางเลย
เล็กกิ่งยังไม่ใหญ่นะ
ใช่แล้วพวกก็จองหมดแล้วอ่ะ ไม่ทันพวกเลยโอ้
กิ่งใหญ่แล้วนะไม่ต้องพูดถึงเลยนะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโชคแน่น นะเพื่อนปลูกพริกปลูกอะไรขึ้นงามหมดนะครับ กระเจี๊ยบมะเขือพริก มีเลือก <laughs>
อ้าวเฮ้ยเขียว
เอ๊ะ
ลงทางละ
<laughs> ดูดีงาม นั่นแหละเสร็จแล้วจะปลูกอะไรต่อแล้วเพื่อนนั่น
ไหน
นะ นี่ลำห้วย โอ้โห
ข้างล่างมีเสียเปรียบด้วย มองไม่ค่อยเห็น
โอ้ <laughs> ไปเดี๋ยว ไอ้ฉันแหลมเนี่ยน่ากลัว
จะแบบจะไปเข้า
นี่แหละ เลื่อนที่พาย ให้ผมลงกันไหม
นะลึกหลุมลึกเลยนะ
เออเพิ่มไปข้างหน้าหน่อย <laughs> เดี๋ยวนะเพื่อนเดี๋ยวนะ ขอเพื่อนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนี่ค่ะ ตรงนี้ทางลื่นนะครับเดี๋ยวขอ เบี่ยงหลบก่อน โอเคเพื่อน ได้อยู่ครับ <laughs> ใกล้มาเยอะนะครับใกล้จะถึงที่ เคยพักกันแล้วนะครับ โอ้ยไปลองนะเรื่อง ฉลับนะ
ใช่อะไรเดียว
ก็เป็นเส้นที่อยู่ในพื้นที่ที่ต้องมาลาดตระเวนอยู่แล้วนะครับ ไปวัดไปก่อนเลย
ตอนนี้รถน้ำเนี่ย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปผมถ่ายน้ำมันเครื่องไหม นะครับ ต้นไม้ใหญ่
แถวนี้เยอะ
เยอะต้นไม้ใหญ่เยอะ ปึ๊บ ตอนนี้ก็จะเป็นห้วยสุดท้ายแล้ว ก่อนจะถึงที่พักนะครับ ฐานทหารพราน ที่พักของเราคืนนี้ครับ ตอนนี้เราก็มาถึง ฐานทหารพรานแล้วนะครับ
ฐานปฏิบัติการ
บ้านพลกรรม
เนี่ย
ที่พักสำหรับเราคืนนี้ครับ นี่เราก็จะนอนกันตรงนี้ โอเค เพื่อนนอนไหน
เนี่ย
นะ โอ้เพื่อนนอนดิเดี๋ยวผมอ่านเอง
ตัวนี้ไง ไหน
ว่าไปทางนู้นน่ะ
ตรงนี้ไง
ไหน
เนี่ยตัวหนึ่งกับตัวหนึ่งไง
นี่ทหารพรานขอนอนนะ
นอนด้วยกัน
โอเคโอเค เดี๋ยวผมนี่ก็ได้ โอเคครับ
ไม่เขาผูกเป็น
นะ ไม่ใช่
เดี๋ยวนี้นอนใต้โต๊ะนะ เฮ้ยใต้โต๊ะมันรถเตี้ยนะ ฝนตกก็เปียกเลยนะ
โอเคครับก็คืนนี้เราก็ที่พักของเราคืนนี้ครับตรงนี้ ที่ทหารก็ตัดหญ้า
นอนไม่ได้
วันนี้ก็นอนได้เนี่ย
อยากนอนใต้โต๊ะเลย ไม่แข็งแรงไง
บรรยากาศครับ
เฮ้ย
เขาล้อมรอบ
มันพุทธเลย
โอเคครับไงเดี๋ยวขอทำกับข้าว กลางปกเปให้เรียบร้อยกันนะครับ พบกันครับ
เฮ้ยไม่ใช่แล้วแม่ง
ครับตอนนี้เราก็หุงข้าวก่อน
อยู่ตรงหัวโค้งที่พี่บอก
นี่ครับวันนี้เราใช้
จำชื่อ ได้
ขออนุญาต
ผมก็ยัง
พี่ทหารพรานนะครับมาใช้พื้นที่
จำนะ
ค้างแรม2 คืนนะครับแล้วก็ นอนกันที่นี่นะครับ
มีคนหลายคนเนี่ย
ข้าว
ว่าเป็นพี่ลุงอ่ะ
กับข้าวอะไรกันตรงนี้นะครับ
มีคนเล่นกันด้วยเขาเล่นเดียวกันด้วย
ช่อง
คนเดียวกัน
นะครับตามเช่นนี้นะครับ
แต่พี่ลุงแกจะสูงกว่า
ไปเล่นพอเล่นตะกร้อเลยด้วยกัน
นอนอุ้ยนอนเนี่ยพี่ออนนอน
โยมมันเล่นแก๊ส
ไม่เท่าไรแล้ว
ทางนี้ลงได้เนี่ย เก่งได้นะ พี่ผมไม่ได้นอนอะไรแกว่งผมทักที ทางเก่ง น่าชอบพอนะ
เนี่ยก็นอนในนี้ก็ได้ข้างในนะ
แกว่งทั้งคืนเลยไม่ได้นอน
แกว่งให้พร้อม
แค่
ที่เขามีที่คุกคุยให้ข้างนอกนี่ครับ
กูเปได้กูเปหนึ่ง
น่ากินไหมนะ เมนูเด็ด
คือจักรยาน
โยทำอะไรนะ
ฟรีไปเลยทีเนี้ย
เหรอ ฮะ
ยังไม่ได้มัน
สักพักเดี๋ยวข้าวได้แล้ว
พี่เนี่ยโยนจะคั่วกันเลย คั่วกัน
พี่ก็
โชว์หน่อยดิ โอ้ยไปบอกใคร
ไอ้นี่ให้มือขวาครับมือขวา
ได้รถไปขี่ฟรีเลย
อาจารย์ไม่ทำ ไอ้มือขวากัน
มือซ้ายก็ไม่ได้ไม่ถนัด
ใช้ล้างตู้เลย
ล้าง
เดือนนี้
เห็นไหมว่าเพลงนี้ผมเคยส่งแกที่ตะโกติทองตะโกวน ส่งแกอยู่
เอาไม่ใช่ว่า
ไปตายอยู่แล้วคดีสังขะ
ไข่น้ำมันก็ กินยาก
ป่วยคืนเดียวล้มกระแทกไปโรงพยาบาล ทีนี้มันเลือด แกไม่ค่อยกินข้าวด้วยไงกินข้าวแล้วกินข้าวอากเลือด
กูมีสิทธิ์เรียก
กูอาจจะไปชอบที่หน้าก็ได้บางคนอ่ะกูไม่กินหรอก
เนื้อจันบอกไง โยกินเบียร์ป่ะ กินเบียร์ป่ะ
เฮ้ยจะลองกินดู
เพิ่งกินเบียร์นะ หอยวัดอะมากินหมดอะ
9-47โอ้ยังจะได้นับเลย ยังไม่50
เดี๋ยวเป็นหน้าตา
มวยแค่ต่อยกันยังไม่ขาดขนาดนั้นให้47 49
ถ่ายรูปมาเหมือนแบบไม่มี
เราชอบถ่ายคลิปตลอด ต้องหลบคลิปคลิปแล้ว
เล่น เข้าทางเขาเลย
แล้วก็ตอนที่จะเข้าในรถอาจจะแบบ ดูก่อนว่าที่ไหนมีใครอยู่หรือเปล่า ยกเปิดไป
<laughs>